สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาขายสกุชชี่นะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ LINE ID rt_hsshop นะคะ นี่ค่ะ ก็ไปดูสินค้ากันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็น พวกฮันนี่โทสนะคะ หรือปังปอนคุมะนะคะ ก็ มีปังปอนคุมะราดซอสสีชมพู เป็นเนื้อสี เหลืองนะคะ ก็ แท็กมีนะคะ ก็สามารถ สั่งซื้อได้นะคะ ถ้าใคร จะสั่งหรือจะสั่งนะคะ ก็ จะแถมแท็กให้แล้วก็ใส่ถุงให้นะคะ ก็ เป็นถุงที่สีชมพูนั่นนะคะ ก็ มีอยู่2ชิ้นนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ไปดูแบบต่อไปกันเลยนะคะ แบบต่อไปก็จะเป็น ฮันนี่โทส เป็นหน้าซอสสีน้ำตาล เป็นเนื้อสีส้มๆนะคะ ค่ะสีเหมือนขนมปังเลยนะคะ ค่ะ ก็ไปดูแบบต่อไปนะคะ แบบต่อไปก็จะเป็นฮันนี่โทสหรือโทสนะคะ ก็ เป็นเนื้อสีเหลืองเหมือนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นราดซอสสีน้ำตาล นะคะ เดี๋ยวเราจะบีบให้1ชิ้นนะคะ สโลว์มากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครจะสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะแถมแท็กไปให้นะคะ แท็กก็ประมาณเท่าตัวเลยนะคะ ก็จะมีถุง ให้นะคะ แล้วก็ ราคานะคะชิ้นละ200 บาทนะคะ ราคาถูกมากๆเลยนะคะ ก็ ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ LINE ID rt_shop นะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปอื่นๆนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย